สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานคมชัดลึกได้เดินพรมแดงด้วย
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากถือว่าเป็นตัวแทนของพี่ๆชาวบ้านสิงห์ทุกคนเหมือนว่าเราเข้าชิงคนเดียว ในสาขา LGBTQ+ ครับผม
ได้รับรางวัลด้วย LGBTQ+ ยอดนิยม
ใช่ครับผมก็ดีใจมากถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นตัวของตัวเอง ได้ถือว่าเป็น รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ หนึ่งรางวัลในชีวิตครับผม
แฟนๆอ่ะดีใจมากแล้วก็แบบเชียร์กันหนักมาก
ตื่นเต้นหนักกว่าไปน่าจะเป็นแฟนคลับทุกๆคน ทุกคนบางคนมาตั้งแต่เช้าบางคนมาตากแดดตากฝนรอเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่ส่งให้ไปเพราะว่าเป็นงานแรกที่มาคนเดียวปายจะตื่นเต้นมาก ทุกคนก็เลยเหมือนเปรียบเสมือนลมใต้ปีก ช่วยผลักดันให้ปายได้กล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างไหม
ตอนนี้อาจจะเป็นในการอุปทำเพลงก่อนจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับตัวปายไปเกี่ยวกับชีวิตของปายโดยตรงแล้วก็จะมีคอนเทนต์ challenge ในช่อง YouTube อัปเดตเรื่อยๆครับ
พอจะแง้มๆได้ไหมว่าเป็นแนวไหนแนวช้าเร็วหรืออะไรยังไง
มันก็จะเป็นจังหวะช้าๆครับไม่เร็ว
เรียกว่าแฟนๆได้ร้องตามได้
ใช่ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ถามถึงเมื่อกี้บอกว่ามีคอนเทนต์ทาง YouTube ด้วย แล้วเพลงนี้เราจะมี
ใช่
challenge หรือมีคอนเทนต์อะไร
เราเป็นคนชอบกินครับก็เลยจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับกินซะส่วนมากจะเป็นรีวิว
รีวิวของกิน
<laughs> ใช่ชอบ ขอบคุณครับ
มีอะไรไหมคะ อ่ะงั้นให้น้องปายฝากผลงานหน่อยกับแฟนที่แบบติดตาม support เรามาตลอดเลย
ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยรักและ support ที่ได้รางวัลนี้มาก็เพราะคะแนนโหวตจากทุกคนที่ช่วยกันโหวตในทุกๆวันนะครับขอบคุณที่เป็นลมใต้ปีกที่ทำให้ปายได้กล้าบินออกมาจากรังถือว่าเป็นรางวัลชิ้นแรก ที่เป็นตัวตนของปายเอง การใช้ชีวิตของเรามันอยู่ด้วยความ ที่ เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ก็ถือว่าเป็นเพศแห่งทางเลือก เราก็ไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตได้เต็มรูปแบบพอได้รับรางวัลนี้มา เราสามารถใช้ชีวิตที่เต็มแล้วก็กล้าที่จะเดินมากขึ้นครับขอบคุณครับ
เรียกว่ามันทำให้เรากล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นกับแฟนๆด้วย
ใช่ครับ
สาธารณชนมากขึ้นเนาะ
ใช่ที่จริงเราก็กล้าที่จะใช้ชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าเรามีคติประจำใจว่าเราแค่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขมันก็เป็นความสุขของชีวิตแล้วแต่ได้รับรางวัลมามันก็ทำให้เรามีความกล้าขึ้นมาอีก
มั่นใจมาก
มั่นใจใช่ครับผม
เรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อย